สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจกฤษดาคุดคานะคะสำหรับวันนี้นะคะ Toyota Vigo Champ ปี สองพันสิบห้า นะคะ กับราคาพิเศษวันนี้นะคะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วดอกเบี้ยนะคะ ฟังให้ดีๆนะคะ ตัวนี้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ลูกค้าสามารถกู้ไฟแนนซ์ได้เต็มไม่ว่าจะมีเครดิต หรือไม่มีเครดิตผ่อนประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ วีโก้นะคะ วีโก้แชมป์ก็ไม่มีอะไรมาก คือตัวนี้ปี สองพันสิบห้า ก็คือหน้าแชมป์แล้วนะคะ หน้าแชมป์ก็คือหน้าก่อนเปลี่ยนโฉมแล้วนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะจะเป็นล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบหก นะคะ ตัวนี้สี Hyper นะ สี Hyper มากับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ นี่เป็นโครเมียมนะคะ รถ คันนี้เป็นสีเทานะคะ เห็นไหมคะ สีเทาหรือที่เรียกกันก็คือสี grey นั่นเองนะคะ นี่ สีเทาสวยมากนะคะ นี่คือเจ้าของเขาใช้ดูแลรักษาดีมากนะคะ เจ้าของคนขับรถเป็นผู้ชาย ฉะนั้นการดูแลรักษารถของเขาจะถึงมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนของเหลวตามระยะกิโลไมล์นะคะ การดูแลรักษาสภาพภายนอกภายในนะคะ รถไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ขับระมัดระวัง ฉะนั้น การที่เราดูแลรักษารถมันจะมันจะทำให้เราสามารถที่จะการันตีได้ว่าเวลาเราขายต่อนะคะ เวลาเราขายต่อนะคะ มันก็จะได้ราคานะคะ นี่มาดูภายในกัน ภายในคันนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ โอ้โห การดูแลรักษาของเขาถึงจริงดูภายในของเขาใหม่กิ๊บเลยนะ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีตรงนั่ง ไม่มียุบเลยนะ พวงมาลัยจะมีมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเสียงติดรถมาเป็น ซี ดี นะคะ นี่ ซี ดี อ่า แล้วมีบลูทูธเชื่อมต่อโทรศัพท์ มี เอ ยู เอ็กซ์ มี เอส ยู บี นะ นี่ A นี่ ครบเลยนะ อันจะมืดๆหน่อยนี่ใช้ได้หมดเลยนะคะ แอร์จะเป็นแอร์ นี่แอร์หมุน โอ้โห แอร์เย็นมากนะคะ แล้วเขาจะมีตัวนี้ด้วย พูดดีไหมอ่ะพูดดีเนาะ มันก็เสริมมาด้วย อันนี้เป็น กล้องหลัง กล้องหลังนะคะ ตัวนี้มีกล้องหลังนะ เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ภายในกว้างนะคะ บางคนบอกว่า อยากจะนั่งกันไปทั้งครอบครัวเลยอ่ะนี่เลยนะคะ ข้างหลังนั่งได้ถึง สามถึงสี่ คนเลยนะคะ เท่านั้นไม่พอนะคะ ถ้าไปกันหลายๆ คนรวมญาตินะคะ เข้าไปนั่งหลังแครี่บอยได้เลยนะ เพราะว่ารถคันนี้นะคะ เจ้าของเขาติดแครี่บอยมาเพื่อให้ครอบครัวใหญ่นะคะ เวลาขนของไปขนขนของกลับขนอะไรได้เยอะแยะมากมายนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ เต๋าและก็ทีมงานกฤษดากู๊ดคาร์นะคะ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ มีคำถามอะไรเพิ่มเติม ทักแชทหาแอดมินได้เลยจ้านะคะ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ไลน์นะครับ